ลงลี่กับลัสนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก 17 นาทีคุณฟังบอกพี่อ้อมมาแล้วเหรอไหนว่าลาอาทิตย์เดียวพี่ฮั่นพี่ลาเกินอาทิตย์เหรอ ไม่เกิน เกินไหม เกินนิดนึง ขอโทษค่ะกลับมาช้าค่ะตั้งหลักช้าค่ะคุณผู้ฟังอีฉันขอโทษนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่บอกว่าสวัสดีจากเชียงใหม่นะคะพี่อ้อมสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะนี่ยังออกจากงาน B-Day ที่ไปมาเมื่อ10วันไม่ได้เลยค่ะ หมายถึงเมื่อวันที่10ไม่ใช่10วันเมื่อวันที่10เดี๋ยวหมายถึงว่ายังติดอยู่ที่ในงานเหรอเดี๋ยวนะเพราะว่างานนั้นมีคนจำนวนหนึ่งก็เขาเรียกว่ามีการ พูดถึงเรื่องของกระบวนการไอ้ขั้นไอ้การจัดงานอะไรบางอย่างแต่ก็เข้าใจได้ส่วนใหญ่จะชื่นชมแล้วก็มีความรู้สึกสนุกแล้วก็ดื่มด่ำไปกับศิลปินใช่ไหมคะเอาว่าคุณผู้ฟังน่าจะหมายถึงทรงนี้มากกว่า เพราะว่าอันนั้นน่าจะยังอยู่ไม่ได้น่าจะต้องเดินออกจากในงานออกมาน่าจะไกลมากเลย สนุกมากใช่ไหมคุ้มค่าชีวิตสุดๆเชียงใหม่ตอนนี้ฝุ่นเริ่มมาแล้วนะคะแต่คงไม่หนักเท่ากรุงเทพ ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่หนักเท่ากรุงเทพแต่วันนี้กรุงเทพเหลืองๆนะคะวันนี้กรุงเทพยังโอเคแต่อากาศเชียงใหม่น่าจะเย็นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกจังหวัด ไม่ต้องเผชิญกับฝุ่นเพราะตอนนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าฝุ่น PM 2.5 ส่งผลกับสุขภาพของเรามากกว่าที่เราคิดเราอาจจะรู้ตัวช้ากันมาหลายปีก็มันก็มีช่วงแรกๆที่เราก็เข้าใจผิดแล้วว่าก็นึกว่าหมอกจางๆและควันก็ว่ากันไปแต่ในขณะที่เรารู้เราอาจจะยังไม่ได้ตระหนักรู้พอที่เราจะป้องกันจนต้องมี paper หรือว่ามีตัวอย่างจากคนที่ต้อง ประสบเหตุจากสิ่งนี้และมี PM 2.5 เป็นตัวกระตุ้นนะคะทำให้เราอาจจะต้องกลับมาที่เฮ้ยตั้งคำถามว่าแล้วเราจะใช้ชีวิตกันอย่างไรเพราะเราเคยคุยกันใช่ไหมครับคุณผู้ฟังว่าไม่ใช่คนทุกคน ที่จะสามารถซื้อเครื่องฟอกอากาศในบ้านได้ทุกห้อง หรือในห้องแบบเครื่องใหญ่ๆและการใช้จ่ายที่จะซื้อแมสมาใส่นักแบบแปะปิดหน้าเราให้เราแบบปลอดจากฝุ่นเวลาเราเดินถนน มันเป็นเงินจำนวนไม่น้อยอ่ะถูกปะซึ่งบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าแหมมันเป็นของบำรุงสุขภาพป้องกันสุขภาพทำไมจะ ลงทุนแค่นี้ไม่ได้เราลงทุนกันหลายเรื่องมากแล้วนะเราลงทุนสาธารณูปโภคที่เราต้องเดินทางแพง เราลงทุนกับนู่นนี่นั่นจะไม่ให้เรามีส่วนอื่นมีความสุขเลยเหรอเนอะปะมันกลายเป็นว่าเงินเดือนทั้งหมดที่มีเอามาทุ่มทุนป้องกัน ซึ่งสิ่งนี้เราควรจะได้จากรัฐนะคะอันนี้ส่วนหนึ่งเอาว่าเราควรจะได้จากรัฐจากภาษีที่เราเสียไปเพราะฉะนั้นใครที่จะทำท่าว่าจะใช้ภาษีเราได้คุ้มกระบวนการที่สุดไม่ขาดลามาสายในการเข้าประชุมไม่เป็นตัวแบบตัวตึงในการ work from home ขนาดนั้นน่ะเราก็ควรจะเลือกแต่ถ้าใครตึงในการ work from home คือเอะอะไม่มาเลยเนี่ย พิจารณาเอาไว้สักนิดหนึ่งวันที่8ยังไงช่วงนี้คุณผู้ฟังอาจจะได้ยินสิ่งนี้จากในสื่อแทบจะทุกสื่อแล้วค่ะว่าเน้นย้ำกันว่าอยากจะให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์ให้ได้มากที่สุดถึงเราจะเคยท้อ กับมัน แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ผ่านมันไปให้ได้ค่ะท้อก็เรื่องหนึ่งแต่เราต้องไม่ถอยเพราะทุกวันนี้เราถอยโดยอัตภาพอยู่แล้ว <laughs> พูดแล้วเดี๋ยวจะเศร้าไม่เอาดีกว่าเรามาเรื่องนี้ดีกว่าพูดให้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยพูดเรื่องดอกเบี้ยกันดีกว่าคุณผู้ฟังมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะแบบเป็นตัวเลขที่เราควรจะสนใจเราตัด PM 2.5 ทิ้งสะกดจิตตัวเอง แล้วก็มาเรื่องของเงินดอกเบี้ยดีกว่า ธนาคารออมสินต้อนรับปีใหม่กับเทศกาลเงินฝากดอกเบี้ยสูงไม่เสียภาษีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนและ7เดือนสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนรับอัตราดอกเบี้ย 0.85% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ 1.00% ต่อปีค่ะและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.90% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ 1.05% ต่อปีเพียงแค่คุณเปิดบัญชีขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดาเนี่ยรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาวันปีใหม่เนี่ยนะคะไปจนถึง31มกราคมนี้หรือ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมการที่อ้อมไม่ได้มาจัดรายการสิ่งหนึ่งที่ขาดไปคือธนาคารออมสินประจำตัวอ้อมแหละค่ะทุกเย็นต้องพูดให้เพื่อนฟัง ช่วยฟังหน่อย พูดทุกวันพูดทุกวันรู้สึกว่ากลไกทางร่างกายมันไปเองอัตโนมัติเพราะฉะนั้นใครเจออ้อมอยากถามดอกเบี้ยอยากถามเงินกู้อ้อมพร้อมถ้าไม่ไหวอ้อมจำไม่แม่นอ้อมจะบอกว่าโทร1115
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และชาเขียวเนเจอรี่ คัดสรรใบชาคุณภาพ 1 ยอด 2 ใบ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรมานะอย่าลืมโทรมาฮัลโหล 026658373 นะคะกับอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวชาเขียวเนเจอรี่รสน้ำผึ้งมะนาวคัดสรรใบชาออร์แกนิก1ยอด2ใบอย่าลืมติดตามกันนะคะเผือกเติ้ลหอมฟูทีมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
คนที่ไม่ใจร้ายกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในทางไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณกลับถึงบ้านและได้พักผ่อนอย่างเต็มที่พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะคะเข้าสู่ครึ่งสัปดาห์ในวันพรุ่งนี้เราจะได้เตรียมตัวที่จะไปสู่สุดสัปดาห์กันอีกครั้งค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะดูแลตัวเองเยอะๆสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ
ได้มาพ้อน้องแก้มอ่องต้องในวันสงกรานต์เต้นอยู่หน้าฮ้านมื้อคืนเทศกาลวันไหล เจ้ายิ้มเข้ามาหยอกบอกว่าฮักอ้ายเบิดใจ เข้ามาซบที่ตรงไหล่เจ้าว่าหัวใจเฮาตรงกัน อยู่กัน2 คืนเจ้ามาขอกลับไปเฮ็ดงาน ก่อนกระเจียวบานบ่ต้องย้านสิกลับมาหา อ้ายก็ท่าจนเศร้ากอดรูปเจ้าทั้งน้ำตา เจ้าคงลืมสัญญา3 เดือนกว่าๆแล้วไปอยู่ไส